วันนี้เรามาอัปเดตบอนนอกตู้กันนะคะเพื่อนๆบอนที่ยายทำปุ๋ยสูตรพิเศษใส่เขากันค่ะ เวลาผ่านไปเกือบ2 อาทิตย์แล้วยายมาอัปเดตผลของเขาให้ชมกันนะคะว่าใส่ปุ๋ยที่ยายทำขึ้นเองสูตรพิเศษไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ผลของเขาเป็นแบบนี้ก็คือใบใหญ่โตดีและสีสวย ไม่ได้ใส่บ่อยนะคะเพื่อนๆสักประมาณเดือนหรือ2 เดือนก็จะใส่ทีนึง ส่วนทางนี้นะคะ อัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกเหมือนกันยายใส่หมดแล้วค่ะใส่ทั่วสวนเลยที่ยายผสมปุ๋ยให้เพื่อนๆชมคลิปที่แล้วไปอะค่ะ อันนี้ดูนะคะ ใบเริ่มมีสีสันขึ้นมาละ เขายังอยู่ในกระถางเก่าค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขา ยังไม่ได้ดินใหม่ถ้าได้ดินใหม่ยายว่าสีน่าจะขึ้นมายิ่งกว่านี้อีกนะคะเนี่ย แดงได้ใจมากเลยค่ะเนี่ยถ้าใครชอบ บอนสีโทนสีแดงๆยายแนะนำเลยนะคะโคสุภราชเนี่ยค่ะแข็งแรงนะคะเลี้ยงง่าย ทนแดดทนฝนค่ะชนิดเนี้ยแล้วก็สีออกมาได้ใจอย่างนี้เลยโคสุภราชค่ะ ตอนนี้จากเมื่อก่อนที่ไม่มีสีตอนนี้เริ่มมีสีขึ้นมาแล้วค่ะเพชรนินจินดาต้นนี้ค่ะ สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ ได้ผลนะคะ ต้นนี้เลยค่ะไก่อมรินทร์กัดสีโหดมาก โอ้สีสวยนะคะเพื่อนๆเนาะสวยมากเลยเขาคือไก่อมรินทร์ค่ะ ใบนี้นะคะเพื่อนๆที่เขาแหว่งอย่างเงี้ยตอนที่เขางอกหลอดออกมาใหม่ลายแดงเกาะเขาค่ะ ยายก็เลยเอามือไปรูด เพลี้ยที่เขาเกาะอยู่บนหลอดอะค่ะ <laughs> เขาเลยได้รับผลกระทบออกมาแหว่งๆประมาณอย่างนี้เลยค่ะลายแดงนี่คือศัตรูตัวสำคัญตัวร้ายของบอนสีในสวนเลยนะตอนนี้ยายกำลังทดลองใช้สตาร์เกิลจีอยู่ค่ะเพื่อนๆรู้สึกเหมือนจะได้ผลพอสมควรเพิ่งใช้ไปได้อาทิตย์เดียวกำลังติดตามอาการอยู่ค่ะแต่ดูสังเกตแล้วพอได้ผลอยู่บ้างค่ะ ต้นนี้ ยายเลี้ยงในตู้สองฝั่งโขงเนี่ยค่ะ ใบเขาเริ่มจะไม่สดใสยายสังเกตอาการแล้วยายคิดว่าเขาโตเต็มที่แล้วเหมือน เขาจะไม่โตอีกละยายนำมาอยู่ข้างนอกเปล่าเลยค่ะเขาชอบอากาศข้างนอกอยู่ข้างนอก ยังงอกหลอดงอกใบออกมาแล้วแถมใบโตดีกว่าเก่าอีกสีสันก็เริ่มจะสดใสกว่าอยู่ในตู้นะคะเนี่ยบางชนิดเป็นไม้แรไม้สมัยใหม่ก็จริงไม่จำเป็นต้องเลี้ยงในตู้นะคะเพื่อนๆนำเขาออกมาสูดอากาศข้างนอกอากาศบริสุทธิ์เขาก็ชอบค่ะเอาแถมดูลักษณะสีใบเขาสดใสมากเลย อันนี้เขามีชื่อว่าสองฝั่งโขงค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นยอดมงกุฎที่ ใหญ่สะพรั่งมากใบใหญ่เขานี่ เริ่มมีอายุแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ยังว่าเนาะมันก็เขาก็เป็นไปตามกาลและเวลาของเขา เขาโตเต็มที่เขาเริ่มมีอายุใบเขาก็ข้างๆเริ่มจะเป็นอย่างนี้เขาไม่เป็นเชื้อรานะคะเพื่อนๆเพียงแค่เขาเป็นขอบๆตรงนี้ตามอายุของเขาเฉยๆนะคะแต่สภาพใบเขายังดีอยู่ ดูใบนี้นะคะที่เขางอกขึ้นมาใหม่ ใหญ่โตไม่แพ้กันเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย สีออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็แถมมีลาย พื้นออกมาหลายสีด้วยนะคะเนี่ย อันนี้คือ หลังจากที่ยายใส่ปุ๋ยสูตรพิเศษของยายไปได้เกือบ2 อาทิตย์นะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ดินก็ยังดินเดิมกระถางก็กระถางเดิมดู เขาโตออกมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆส่วนอันนี้ถึงจะมีอายุแล้วใบก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะเนี่ย แต่ละใบนี่แข็งแรงสดใสขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำใช้กันนะคะยายการันตีเลยถึงจะไม่มีน้ำผักผลไม้ปั่นเพื่อนๆก็ ใส่เท่าที่สูตรที่เหลือของยายก็ได้เป็นไข่ เป็นผงชูรสเป็นน้ำซาวข้าว อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆทำใช้ได้แต่เพื่อนๆอย่าใส่ปริมาณเยอะนะคะให้เจือจางเขาหน่อยเนาะ เราค่อยๆบำรุงเข้าไปไม่ต้องเร่งเข้ามากถ้าใส่เยอะเนี่ยใบเขาจะแข็ง แล้วก็เหมือนไม่ค่อยธรรมชาติอะค่ะเพื่อนๆดูต้นนี้นะคะโอ้สวยมากเลย สวยค่ะสวยมาก ใบใหญ่แข็งแรงเลยค่ะ นี่คือสภาพบอนนอกตู้ที่ยายเลี้ยงเขาเนาะ <laughs> ในที่สุดเขาก็โตสะพรั่ง ให้ ยายได้ชมแล้วค่ะ ต้นนี้เหมือนพอเขาโตในระดับหนึ่งเขาเริ่มอยากมีดอกค่ะเพื่อนๆเขางอกดอกออกมาละ แต่ยายผสมไม่เป็นค่ะ แล้วดอกเขาไม่ค่อยมีเกสรค่ะเพื่อนๆมีแค่บางๆนิดหน่อยไม่เหมือนบอนพื้นบ้านบอนโบราณพื้นบ้านนี่เกสรนี่จะออกมาฟูเต็มข้างในเลยนะคะเต็มหลอดเขาเลยแต่อันนี้หลอดบานดอกบานออกมาก็จริงแต่หลอดข้างในเขาไม่มีเกสรมีฝอยๆนิดๆหน่อยๆยายเคยผสมแล้วไม่ประสบผลสำเร็จที่หลังมา ยายไม่ผสมแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ข้างในเขาแตกออกมาเยอะเลย งอกอันใบเล็กๆข้างล่างนี้เป็นใบเลี้ยงดอกเขาค่ะเพื่อนๆเขาก็เลยจะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ไม่ใหญ่เหมือนพวกนี้ เบียดกันค่ะเพื่อนๆเนี่ยเบียดกันอยากงอกโตกันเต็มที่แล้วค่ะเนี่ยสวยมากเลยค่ะ อดทนเลี้ยงบอนนอกตู้ เนาะฟันฝ่าปัญหาทั้งเพลี้ยทั้งหนอน ในที่สุดก็สะพรั่งอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆให้เราได้ชื่นชม เลี้ยงทั้งในตู้และนอกตู้มีข้อดีและข้อเสียคนละอย่างกันนะ ต้นนี้อัมพร ใบนี้ใบล่าสุดนะคะเนี่ยเขาโดนผลกระทบของเม็ดฝนค่ะเพื่อนๆฝนตกหนัก ทีนี้เป็นธรรมชาติเนาะเมื่อเขาตกหนัก เม็ดฝนเขาก็จะลงมาใหญ่และลงมาต่อเนื่องใบเขางอกมาใหม่ไม่แข็งแรงตรงนี้โดนผลกระทบเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะความสวยเขาก็ยังมีอยู่ธรรมชาติจะ perfect 100% ก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> ก็ต้องทำใจ เตือนหลวงเนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยงามมากใบใหญ่ใบโต โตดีสีสวย นี่เลยโตดีสีสวยค่ะ ใบนี้ยังไม่ทันทิ้งใบยังไม่อันนั้นเท่าไรใบนี้งอกออกมาสวยแข่งกันเลยค่ะเพื่อนๆแต่เขาจะไม่มีหลายใบนะคะเนื่องจากเขาเป็นบอนใบใหญ่เนาะเขาจะไม่ค่อยแตกกอเขาจะเอาอาหารมาเลี้ยงใบเขาซะมากกว่า นี่เท้าจันทชน โอ้ใบใหญ่เหมือนกันค่ะ บอนเก่าโบราณเท้าจันทชนนะคะดูนะคะสีเขาป้ายออกมาสวยอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ กินปุ๋ยสูตรพิเศษของยายกันเนาะ <laughs> นี่อีกกอหนึ่ง ใบมันวาวใช่ค่ะเนี่ยต้นนี้เป็นดาวเพียงดิน ใบใหญ่สวยมากเลยค่ะดาวเพียงดิน ยาวมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ยาว คืบกว่าเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็สีลายสวยอย่างนี้เลยค่ะ เป็นบอนเก่าโบราณ โตเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็มีแตกลูกน้อยออกมาเยอะแล้วเพื่อนๆข้างในนั่นน่ะ ได้กินปุ๋ยเข้าไปพากันงอกใหญ่เลยค่ะ ตอนแรกก็งอกอยู่นะคะ นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้งอกเพิ่มเยอะแล้วค่ะ อันนี้คือสภาพบอนเลี้ยงนอกตู้ของยายกันนะคะ อัปเดตความสวยสีสันหลังจากที่ยายผสมปุ๋ยสูตรพิเศษและนำมารดเข้ากันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนๆชมกันแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกท่านชมอย่างมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ